สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่วามาแนะนำบ้านหลังใหญ่นะคะ หลังมุมค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนถนนสุขาภิบาล 5 นะคะ ซอย 82 ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตนะคะ เขตคลองสามวานะคะ ถนนใกล้ๆกับหนองระแหง และก็ใกล้กับทางด่วนจตุโชตินะคะ สถานที่ใกล้เคียงมากมายเลยนะคะ ใกล้ตลาดวงศกรค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนหมู่บ้านนะคะ Neighbor Home ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมนะคะ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงวัย หรือจะทำเป็น ห้องทำงานก็ได้นะคะ ตอนนี้พี่วาพาเข้ามาดู ในบ้านนะคะ พาเดินรอบตัวบ้านก่อน เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนอกนะคะ ใกล้ๆกับป้อมรปภ.นะคะ เป็นชั้นที่2ของหมู่บ้านนี้นะคะ เพราะหมู่บ้านนี้มีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงค่ะ เป็น2ชั้นนะคะ ประตูใหญ่แล้วก็เป็นโซนย่อยของ Neighbor Home นะคะ นี่ค่ะ พี่วาพาเข้ามา ดูนะคะว่าบ้านหลังนี้เดินรอบบ้านได้นะคะ จอดรถได้ 2-3 คันนะคะ ที่จอดรถกว้างมาก ถนนหน้าบ้านก็กว้างด้วย เรามีซุ้มเทอเรสด้านหน้านะคะ เป็นเก้าอี้ outdoor แถมให้ 1 ชุดนะคะ บ้านสวยค่ะ ทำเลดีมาก พาเข้าไปดูด้านในนะคะของตัวบ้าน พาเข้ามาดูห้องนอนก่อนค่ะ ห้องนอนด้านล่างนะคะ คือตรงนี้ ใส่บานกระจกไว้ ทำให้ห้องนอนกว้างนะคะ หรือเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ พาเข้ามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดจากห้องน้ำมาเราพาแวะมาที่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวตัวนี้เราต่อเติมให้ใหม่นะคะ สามารถเปิดออกไปด้านข้างของตัวบ้านได้นะคะ นี่ค่ะ ห้องครัวเราก็จะแถมเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ทำให้ใหม่ แล้วก็เตาแก๊ส เครื่องดูดควันให้นะคะ ส่วนห้องรับแขกเราก็จะมีโต๊ะทานอาหารนะคะ 1 ชุดนะคะ โซฟารับแขกไซส์ L ค่ะ ให้คุณลูกค้านะคะ และ